ไม่กลัว
สวยเลย
ดีใจไหมดีใจไหมอ่ะ ดีใจเปล่า
ดีใจครับดีใจมากครับ
อ่า แล้วไม่
ครับ
เออแล้วไม่กลัวไม่ไม่กลัวที่บ้านที่บ้านประท้วงอยู่ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวใช่ไหม
ให้ความร่วมมือกับเพื่อนเพื่อน
อ่า
กลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ
แล้วแล้วมาอีกไหมมาอีกไหม
ไม่มาแล้วครับ
ไม่มาแล้ว
ไปทันทีบ้านกว่าไปเยี่ยมพ่อแม่
อ่า
ครับครับ
แรงงานเมียนมา อยู่ยากแล้วพี่น้อง คนไทยเอาคืนทบต้นทบดอก โอ้โห คนไทยนี่ไม่ยอมจริงๆนะครับ เรื่อง ไอ้รุกรานประเทศไทยนี่ครับ
สำบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะพบมาพ้อกับบ่าวหล้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเอาข่าวข่าวสอง ประเทศมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หามามื้อนี้ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่า เอ่อ แบต แบตไมค์ติดปกเสื้อเบิด พี่น้องเอ้ยก็เลยต้องมาพากย์เสียงเอาขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ หามื้อนี้มาอัปเดตเอ่อ แรงงานเมียนมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆเท่ากับเท่าเทียมกับคนไทยว่าซั่นซะ อยากอยู่แบบคนไทยว่าซั่นซะ ทั้งๆที่ แรงงานกลุ่มแรงงานเมียนมาเนี่ยมาเป็นผู้อาศัยเป็นผู้เฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ และล่าสุดพี่น้องล่าเกมจนได้เนาะพี่น้องเนาะล่าสุดนี่ ทางกฎหมายของประเทศไทยนี่บ่นิ่งเฉยเพิ่นว่าเนาะ ออกมาตอบโต้อย่างทันควันส่งพี่น้อง แรงงานเมียนมานี่กลับประเทศกันแบบจ้าละหวั่นเลยพี่น้องนะตกงานกันแบบกระทันหันระนาวเลยฮ้องห่มร้องไห้ตามที่พี่น้องเห็น ต้นคลิปแล้วเนาะ เบิ่งแล้วก็โอ้ยเป็นตาอีตนสงสารเขาเจ้าอยู่เนาะพี่น้อง แต่ก็จะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะในเมื่อ เจ้าก็มาอยู่ประเทศเพิ่นแล้วเจ้ามาทำตัวจั่งซี้เนาะเฮ็ดให้ประเทศชาติบ้านเมืองเขาเดือดร้อนว่าซั่นซะ เจ้าก็ต้องรับ รับ เอ่อการกระทำของของเจ้าให้ได้เนาะเพราะว่า ประเทศนี้คือประเทศไทยเนาะเจ้าจะมาเรียกร้องสิทธิ์อิหยังมากมายเรียกร้องสิทธิ์อิหยังมากมายบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเป็นแค่แรงงานเป็นแค่ผู้มาอาศัยหาเงินหาคำส่งกลับประเทศนั่นเองเนาะ ซุมเจ้าก็อยู่ดีบ่มักดีเนาะ ก็สร้างความวุ่นวายให้ประเทศไทยก็ต้องรับผลกรรมที่เจ้าของเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็โทษไผบ่ได้ต้องโทษเจ้าของเองเนาะเพราะว่า ประเทศไทยเขาเจ้าให้โอกาสเจ้าแล้ว มาทำมาหากินแบบมีเงินมีคำส่งกลับประเทศเจ้าของ ยังสิมาเรียกร้องโน่นนี่นั่น ตามใจฉันอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยก็บ่ก็บ่แม่นว่าใจจืดใจดำเนาะ ก็มีหลากหลายชาติที่เข้ามาขายแรงงาน ให้มีอยู่มีกินส่งเงินกลับหาเลี้ยงครอบครัวเนาะ แต่นี่แต่นี่คือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เนาะของชาวแรงงานเฮาเนาะ อันนี้ก็ฝากเนาะพี่น้องเนาะฝากถึงแรงงานลาวหรือว่าแรงงานเขมรอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยเชื่อเลยว่าประเทศไทยบ่นับแต่นี้เป็นต้นไปบ่บ่ปล่อยปละละเลยแน่นอนเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเนาะต่อประเทศชาติของประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วแรงงานชาวลาวเฮาควรเอาเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนาะพี่น้องอย่าเฮ็ดตามเด็ดขาด เพราะว่าประเทศไทยมีกฎหมายที่แข็งแรงแข็งแกร่งเนาะพี่น้อง เฮาทำมาหากินแบบสุจริตส่งเงินกลับบ้าน ให้ครอบครัวมีอยู่มีกินส่ำนี้ก็พอละพี่น้องบ่ต้องไปเรียกร้องในประเทศเขาเจ้าอิหยังมากมายดอก แต่นี่แรงแต่นี่แรงงานเมียนมานี่เรียกร้องออกมาเนี่ยมันมันเป็นไปได้ยากพี่น้องเอ้ยเจ้าจะไปเรียกร้องอิหยังนี่บ่แม่นประเทศเจ้าอันนี้ประเทศไทย มันคนละประเทศ ขนาดอยู่ประเทศเจ้าของเจ้ายังบ่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องอิหยังมากมายเลย แต่นี่ประเทศไทยเจ้าสิมาเรียกร้องเฮ็ดอิหยังเขามีที่ทำงานที่ซุกหัวนอนให้ส่งเงินกลับบ้านนี่ก็บุญหัวแล้วพี่น้องเอ้ยแม่นบ่ล่ะข้อยเว้าถูกบ่อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในกฎหมายของบ้านเมืองเขาคันข้อยเป็นเจ้าของประเทศหรือเป็นข้อยเป็นคนไทยข้อยก็ยอมรับบ่ได้ล่ะพี่น้องมาเรียกร้องมาขอสิทธิต่างๆเท่ากับคนไทยเนี่ยโอ้มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเป็นไปได้ยากเลยล่ะถึงคันข้อยเป็นคนไทยข้อยก็สิสิบ่ให้สิ่งแนวนี้เกิดขึ้นกับประเทศเจ้าของเนาะเจ้าเป็นเจ้าเป็นไผเจ้าเป็นผู้มาอาศัยในประเทศไทย เจ้าก็สิมีสิทธิ์มาเรียกร้องให้สิทธิต่างๆเท่าเทียมกับคนไทย อาจจะหลายกว่าสิทธิ์ที่เจ้าขออาจจะมากกว่าคนไทยเสียด้วยซ้ำเนาะอันนี้คือข้อยว่ามันบ่เหมาะสมเพราะฉะนั้นแล้วเราทุกคนที่เป็นชาวแรงงานก็ให้ตั้งใจทำมาหากินดีกว่าพี่น้องเอาเวลาทำมาหากินดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ